คุณเชื่อไหมครับ มนุษย์เราใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาทีในการตัดสินคนอื่น จากแวบแรกที่เห็นบนใบหน้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคำพูดน้ำเสียงท่าทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากอวัยวะทุกส่วนบนใบหน้า นั่นเป็นเพียงเพราะว่ามันเป็นการตีความที่เร็วที่สุดจากการมองเห็นบนใบหน้า แล้วจึงตัดสินเลยครับว่าชอบหรือไม่ชอบ สวัสดีครับอาจารย์สุชาย จิรายุนนท์ที่ปรึกษาสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และอาจารย์ผู้สอนวิชาโหงวเฮ้งการเรียนการอบรมทางไกลที่คุ้มค่าที่สุดที่ทางสมาคมโหรนำมาส่งมอบให้ท่านถึงบ้านเรียนที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องมีพื้นฐานเพราะอาจารย์สอนจากศูนย์ถึงร้อยเรียนง่ายเรียนสนุก นำไปใช้ได้จริงขอเพียงท่านเปิดใจท่านก็จะรู้ว่าอาวุธมหัศจรรย์บนใบหน้าที่ลิขิตฟ้ามอบมาให้ท่านนั้นมีอะไรบ้าง ในคลาสนี้นะครับอาจารย์จะสอนเจ็ดขั้นตอนหัวใจสำคัญของการเรียนศาสตร์โหงวเฮ้งเริ่มต้นจากการอ่านใบหน้าห้าธาตุทองน้ำไม้ไฟดินภูเขาห้าลูกอันได้แก่หน้าผากโหนกแก้มซ้ายขวา จมูกคางตามด้วยแม่น้ำสี่สายที่ไหลมาสนับสนุนภูเขาทั้งห้าลูกอันได้แก่คิ้วตาจมูกปาก ตามด้วยการวัดใบหน้าสามส่วนวังฟ้าวังมนุษย์วังดินวังฟ้าคือส่วนของหน้าผาก เอาไว้อ่านอายุตั้งแต่สิบห้าถึงสามสิบเป็นโชคลาภวาสนาเป็นลิขิตฟ้าลิขิตสวรรค์วังมนุษย์เอาไว้อ่านตั้งแต่สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบคือส่วนกลางเป็นวังที่วุ่นวายที่สุด ตามด้วยวังดินเป็นวังปลายชีวิตแล้วเอาไว้อ่านตั้งแต่อายุห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบปี ต่อด้วยสิบสองภพ สิบสองภพเป็นการต่อเชื่อมระหว่างลิขิตฟ้าและโซนมนุษย์ซึ่งทำให้เห็นว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าชะตานั้นมีใครบ้างที่มีผลเปลี่ยนแปลงโชคลาภวาสนาอันได้แก่ พ่อแม่คู่ครอง เอ่อการเดินทางกับความมั่นคงอสังหาริมทรัพย์สุขภาพสิ่งเหล่านี้มีผลเกี่ยวกับตัวเจ้าตาทั้งหมด และตามด้วย จับซาเกงหรือสิบสามวังนะครับเป็นการอ่านใบหน้าทางตรงตั้งแต่ไหล่ผมลงมาจนถึงคางนะครับใช้อ่านตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีเพื่อเชื่อมต่อกับการอ่านอายุร้อยปีจรบนใบหน้าสุดท้ายนะครับเป็นจุดทำนายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนศาสตร์โหงวเฮ้งนะครับคือการอ่าน หน้าผาก คิ้วตาจมูก ปากคางโหนกแก้มซ้ายขวา หูล่องหยิ่งตรงเส้นหบเหลงและอื่นๆมาพบกันนะครับในคลาสนี้ศาสตร์โหงวเฮ้งที่จะสอนให้ท่านอ่านคนได้ใช้คนเป็นครับ